สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball มาแล้วนะครับสำหรับตารางแข่งหรือว่าโปรแกรมการแข่งขันของทีมสาวไทยในศึก VNL 2022 โดยสำหรับช่องทางการถ่ายทอดสดเนี่ยก็จะมีอยู่ 2 ช่องโทรทัศน์นะครับ มีช่องวัน 31 แล้วก็ช่อง GMM 25 นะครับ เป็นช่องที่ถือลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด VNL ครั้งแรกเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณเขาด้วยนะที่จะถ่ายทอดสดให้เราได้รับชมกันนะครับ นี่ก็คือตารางแข่งของสาวไทยนะครับ โดยสัปดาห์แรกเนี่ยสัปดาห์ที่ 1 หรือว่าสนามที่1เนี่ยสาวไทยก็จะบินไปที่เมืองอังการาประเทศตุรกี ประเดิมสนามแรกสาวไทยจะพบกับทีมชาติบัลแกเรีย ในวันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม เวลา 19:15 น.นะครับ สามารถชมได้ทางช่องวัน 31 ถ่ายทอดสดฟรีนะครับ ก็รอติดตามต่อด้วยนัดที่ 2 นะครับ สาวไทยก็จะพบกับทีมชาติเซอร์เบีย ชุดนี้ของเซอร์เบียไม่มีบอสโควิดแล้วก็ป้าออสออเจโนวิชนะครับได้ข่าวมาว่าเซอร์เบียได้พักให้พักหยุดยาวแล้วก็เตรียมลุยชิงแชมป์โลก 2022 นี้เลยนะครับ โดยจะพบกับทีมชาติเซอร์เบียในวันอาทิตย์ที่ 2 มิถุนายน เวลา 16:45 น.ครับ สามารถรับชมได้ทาง GMM 25 นะครับ นัดที่ 3 เจอกับทีมชาติเบลเยียม ในวันอังคารที่ 4 มิถุนายน เวลา 16:45 น.ถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 และนัดสุดท้ายในสัปดาห์แรกนะครับ นัดที่ 4 ก็จะพบกับทีมชาติจีน ในวันพุธที่ 5 มิถุนายน เวลา 19:45 น.ถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 เหมือนกันครับและต่อด้วยสัปดาห์ที่ 2 หรือว่าสนามที่ 2 สาวไทยจะบินต่อไปที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นัดแรกในสนามที่ 2 เนี่ยสาวไทยจะพบกับทีมชาติแคนาดานะครับในวันอังคารที่ 14 มิถุนายน เวลา 13:45 น.ช่องวัน 31 ถ่ายทอดสด ต่อด้วยเจอกับทีมชาติโปแลนด์ในวันพฤหัสบดีที่ 16 มิถุนายน เวลา 9:45 น.ถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 เหมือนกันครับนัดต่อไปเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นในวันศุกร์ที่ 17 มิถุนายน เวลา 17:45 น.ก็ช่องวันถ่ายทอดสดนะครับ และนัดสุดท้ายในสัปดาห์ที่ 2 ที่ฟิลิปปินส์เนี่ยสาวไทยก็จะพบกับทีมชาติสหรัฐอเมริกาหรือว่า USA ในวันอาทิตย์ที่ 19 มิถุนายน เวลา 13:45 น.ก็ดูได้ทางช่องวันเหมือนกันนะครับและสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์สุดท้ายของสาวไทยจะบินต่อไปที่กรุงโซเฟียประเทศบัลแกเรียนะครับ นัดนี้ก็สาวไทยจะเจอกับทีมชาติเกาหลีใต้ในวันพุธที่ 29 มิถุนายน เวลา 20:45 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง GMM 25 ครับ ต่อด้วยนัดต่อไปเจอกับทีมชาติโดมินิกันในวันพฤหัสที่ 30 มิถุนายน เวลา 17:45 น.ดูได้ทางช่อง GMM 25 นะครับต่อด้วยเจอกับทีมชาติบราซิลในวันเสาร์ที่ 2 กรกฎาคม เวลา 20:15 น.ถ่ายทอดสดทางช่องวัน 31 เหมือนกันครับ และก็นัดสุดท้ายเนี่ยสาวไทยก็จะพบกับทีมชาติอิตาลีในวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม เวลา 20:15 น.ก็ช่องวัน 31 นะครับก็ครบแล้วนะครับสำหรับ 12 นัดของสาวไทยในศึก VNL 2022 นี้ สำหรับรอบ final หรือว่ารอบชิงชนะเลิศนะครับก็จะแข่งที่ประเทศตุรกีในวันที่ 13 ถึง 17 กรกฎาคมนี้นะครับก็รอดูรอติดตามแล้วก็รอเชียร์กันได้เลยและนี่ก็คือตารางแข่งและก็ช่องทางถ่ายทอดสดของทีมชาติไทยนะครับตื่นเต้นเนาะบรรยากาศเก่าๆจะกลับมาแล้วนะครับสาวไทยเพิ่งคว้าแชมป์ซีเกมมาได้หมาดๆการลุยต่อ VNL เนี่ยก็คงสร้างความมั่นใจให้กับสาวไทยเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนรอเชียร์รอติดตามกันได้เลยนะครับ ครับและนี่ก็คือตารางแข่งของสาวไทยและก็ช่องทางการถ่ายทอดสดถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะสวัสดีครับ